โอเค สวัสดีครับ อยู่กับผมมินซี่มูนดูะเหมือนเดิมนะครับ กับ patch 3.7 นะครับ ที่จะเข้าในเร็วๆนี้ ก็จะมารีวิว ฮีโร่อีกหนึ่งตัวที่ทำการปรับ skill เกือบทุก skill เลยนะครับ โดยเฉพาะ ultimate ของเขานะครับ นั่นคือ riptide นั่นเองและสังเกตว่ามีการ remodel ด้วยนะครับ ในร่างแรกของ riptide นะฮะ ก็นะครับ มาดูที่ skill แรกกันดีกว่านะครับ
Be warned, not even I can tame the raging sea.
skill แรก Watery Grave นะครับ Watery Grave ก็คือโดยรวมมันก็เหมือนเดิมแหละนะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะครับผม ก็ถ้าเกิดว่าอยู่บนน้ำหรือว่านะครับไปตัวสัมผัสน้ำเนี่ยก็จะเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะเวลา silence รวมถึงการ slow ด้วย นะครับแต่ถ้า2เนี่ยเปลี่ยนนะครับปกตินี่จะเป็นการวางน้ำจากระยะไกลนะฮะ และ cooldown นานมากนะครับแล้วรู้สึกว่ามีเงื่อนไขในการใช้ ค่อนข้างเยอะนะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็น เวลา ปกติเนี่ยมันจะโดน damage เฉพาะตัวที่ระเบิดอยู่ปลายน้ำนะแต่เนี่ยพอปรับปุ๊บเนี่ยโดนทุกตัวละ
The moor is mine. Cold waters ahead.
200 damage นะครับ นี่นะครับ200 damage ทุกตัว แล้วก็ตัวที่อยู่ระยะสุดระเบิดอะตอนระเบิดอะมันจะโดน slow อีก 30% นะครับเนี่ยดูนะครับ
I am the guardian of the deep. I seek warriors to bring to its cold embrace.
นั่นคือ Admiral Warden นั่นเอง นะก็ เนี่ยโดน slow ตัวอื่นจะไม่โดนเห็นไหมครับ
Be warned, not even I can tame the raging sea.
จะไม่ติด ยกเว้นนี่ติด slow นะครับ ติ
You would be wise to show me due respect,
ด slow ที่ปลาย น้ำแล้วก็ท่า 3จะเปลี่ยนไป
if you do not wish for a watery grave.
นะครับ ท่า 3จะเปลี่ยนไป มันจะสร้างนะครับปกตินี่คือมันจะทำอะไรไม่ได้คือจะเป็น passive อย่างเดียวแต่ว่าครั้งนี้สามารถใช้ได้แล้ว คือการสร้างและบ่อน้ำรอบตัวเอง เนี่ยปึ้ม แล้วบ่อน้ำเนี่ยจะอยู่ตลอดไปเป็นการถาวรนะครับจนกว่าเราจะสร้างบ่อใหม่ นะครับ พอสร้างบ่อใหม่เสร็จปุ๊บเนี่ยไม่ใช่ว่าบ่อเก่าก็ยังอยู่นะสร้างบ่อใหม่ปุ๊บบ่อเก่าก็จะหายไป นี่จะเป็นบ่อใหม่มานี่แล้วทำให้เราสามารถใช้ passive ของ In My Element ได้ นี่นะครับแล้วก็จะมาถึงท่าสุดท้ายนะครับ Ultimate เนี่ย เปลี่ยนชื่อเป็น Eye of the Storm เนี่ยตอนแรกเป็น Perfect Storm หรืออะไรเนี่ยแหละนะครับผมไม่ค่อยชัวร์เหมือนกัน นะครับ Eye of the Storm นะครับจะเป็นการนะครับ แปลงร่างเป็นพายุน้ำแล้วก็พุ่งไปนะครับตามทิศทางที่เราเลือกไว้ เนี่ย20 วินาทีที่จะแปลงร่างนะครับเราไปดูกันเลยนะมันใช้งานยังไงนะครับนี่คือผมจะเลือกไปทางนี้
I will not be tamed.
มันก็จะแปลงร่างนี่แล้วก็จะพุ่งไป นี่มันจะพุ่งไปเรื่อยพุ่งไปเรื่อยนะครับ20 วินาที นะครับแล้วก็สามารถบังคับได้นะครับว่าเราจะไปไหนนะโดยการกด R แล้วเลือก cursor เนี่ยมันจะเลี้ยวนะเลี้ยว เลี้ยววับวับวับแต่มันจะเลี้ยวช้าหน่อยแล้วใส่บังคับการบังคับที่ช่ำชองอยู่พอสมควร นะฮะ
Beware the churning abyss.
ประมาณนี้ แล้วก็เวลาไปชนนะครับฮีโร่มันก็จะทำ damage แล้วก็ stun ปึ้งนะครับเวลาชนนะ นี่นะ ทำ damage แล้วก็ stun นะครับ แล้วจะผลักฮีโร่ถอยลงไปนิดนึงด้วย แล้วก็ข้อดีของ skill นี้นะครับคือมัน จะไม่ถูกหยุดด้วย
The moor is mine.
skill single target ซะส่วนมาก พวก slow พวก stun นะครับหรือพวกใบนะครับนะครับพวกใบนี่จะไม่โดนนะที่เป็น single target ทั้งหลายแหละนะครับเรามาดูดีกว่านะครับ
Be warned, not even I can tame the raging sea.
เนี่ย เริ่มจากนะครับการ slow ครับอันมหาศาลของอารัสนาครับนี่ speed ยังเท่าเดิมเหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงยกเว้นลงมาแล้วปุ๊บโดนเหนียว เหนียวเหมือนเดิมแต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้นี่ปุ๊บ หาย โดนระเบิดไป
The sea will change you.
นะครับ แต่ไม่สามารถกันนะครับ skill จำพวกสาบ
No ship is greater than the mermaid's wrath.
ได้นะครับหรือว่า Hex นั่นเองนะครับเดี๋ยว ดู ปิ้ง กลับมาเป็น ร่างเล็กเลย
I am the guardian of the deep.
นะครับผม
I seek warriors to bring to its cold embrace.
แต่ว่าสามารถนะครับการ stun ได้ไม่ได้การ stun อีกคือ stun เนี่ยไม่สามารถหยุดได้นะครับแต่ damage อะไรก็ยังโดนเหมือนเดิม ดูครับปึ๊บปาไปนี่ไปเลยปรือปรือไปปรือเลยแต่เราไม่สามารถใช้ skill ได้นะแค่มันหยุดไม่ได้เฉย skill พวกนี้มันก็จะใช้ไม่ได้เหมือนโดน stun นั่นแหละแต่ว่ามันก็ยังทำงานวิ่งไปข้างหน้าอยู่ นะครับเดี๋ยวเราปรับเป็นสว่างก่อนนะครับเรามองไม่ให้เห็นอะไร นะครับแล้วก็ใบก็ไม่สามารถหยุดได้เหมือนกัน
Let us commence.
ตึง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ skill ulti ของ riptide แบบใหม่นะครับ ก็ลองไปใช้งานดูครับผมไม่ เดี๋ยวผมลองอย่างหนึ่งยังไม่ลอง
I've been reborn.
I'm ready.
อันนี้ กับดักหยุดได้หรือเปล่า
I hear thy call.
นี่เรามองไม่เห็นนะขอกับดักไม่ใช่ของ เรา
Cold waters ahead.
นี่ฮะไปเลยครับผ่านเลยครับผ่านเป็นยางยืดแล้วกับดัก เพราะส่วนมากพวก skill single target จะหยุดไม่ได้เนี่ยสรุปอะไรประมาณนี้เลยง่ายๆนะจ๊ะ
I will not be tamed.
โอเคครับผมนะครับ
Be warned, not even I can tame the raging sea.
ก็จบรีวิวนะครับ ฮีโร่เก่านะครับกับการ rework skill ใหม่แต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่ตัวหน้าสวัสดีครับ